สวัสดีครับคุณผู้ชมเราอยู่กับ Mount and Blade Bannerlord นะครับ อันนี้เป็น อ่า อี พี ที่เก้าแล้วนะครับผม ไป มันกำลังมันเลยครับ ไปลุยกันต่อ อันนี้เรากำลัง ไล่ต้อนพวกคาราวานของพวก ชาววาลาเดียนอยู่นะครับ ถึงอ่า อ่า หลังจากที่เราถึงตัวเขาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการกดซื้อของก่อนเลย แล้วเราก็พบว่าเขาขายของแพงเกินราคาที่ เมืองเรากำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงถูก ลงโทษด้วยการ
Hear me!
ประหารนะครับผม
Soldiers! Charge! Hear me! Together, form a wedge!
หัวถ้าไป เต็ม กี่ควงขวานนะครับ ยิ่งใช้เยอะยิ่งเก่งครับ หวดไปหวดมาเข้าเพื่อนเฉยครับ อื้อหือ
Everyone! Leave not a one breathing! Warriors!
เราปรับเป็นกระบวนท่าล้อมนะครับ โดนเสยครับ เสยแรงนะครับขวานนี่ เพื่อนจะมาบล็อกทำไมล่ะเพื่อนเลย ตอนนี้กองทัพเราถ้าเกิดหนึ่งหนึ่ง ทหารใกล้เคียงกันเราสู้ได้ครับ เจ๋งอยู่ตอนนี้เจ๋งอยู่ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นทหารมาให้หมดเลยนะครับ ไอ้พวกของราคาดีๆนี่เราเก็บไว้ก่อน เก็บตัวแรกเสร็จแล้วก็ตัวนี้ต่อ ตอนนี้เรามีเงิน สามหมื่นสามพัน สามร้อย แล้วนะครับ อ๋อขอดูสินค้าหน่อย โอเค มีม้าหนึ่งตัว น่าสนใจ อันนี้เราซื้อไปก่อนครับ แต่เราเอาไว้ตีบวกดาบเรา อืม ยิ้มเลยนะ โอเค ไปได้ หมายถึงไปนรกกันนะ
Hear me! Attack! Warriors! Sting formation!
ไป พวกเราลุย อย่าให้มันรอดไปได้ แม้แต่คนเดียว ระวังด้วยพวกมันอยู่บนเนินสูงอืมโถ่โดนเพื่อนครับ โทษนะเพื่อนเพื่อนเราหวดยับเลยครับ สวย เฮ้ย โดนแทงครับ โดนหอกแทงเขาเต็มหน้าท้องเลยเมื่อกี้ มันมีก้มหลบโดนไปดิอืมอืม กลับตัวกลับใจแล้วนะ อันนี้โจรครับ เขาไม่อยากสู้กับเราอืม อยากจะบวกนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่สู้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขออัพ skill ก่อนอันนี้ปาร์ตี้บวกห้านะครับ ไป อันแรกครับ เพิ่มความยืดหยุ่น อะไรก็ไม่รู้สักอย่าง อันนี้เราเป็นฝ่ายโจมตี เราชอบโจมตีนะครับ ชนะจะได้ อ่ะ อันนี้บวกปาร์ตี้เพิ่มอีกห้าครับ ไป อ่ะลดค่าจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ skill Iron Maker อันนี้ Charcoal Maker เอา charcoal ดีกว่าครับ ไม้สำคัญครับ เหมือนจะไม่สำคัญแต่สำคัญ Tactic ต้องมีนะครับ อัพก่อน อืม ไปครับ <coughs> เซฟไปหน่อยกันเหนียวครับ
Yours is not a face I know.
แต่คิดว่าน่าจะสู้ได้ครับ
Hear me! Hear me! At the soldiers! Scheme formation!
เดี๋ยวเราจะพักผ่อนนะครับ ให้ทหารเราสู้ศึกนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองพักผ่อนวันเวลาสามวัน เพื่อให้ลูกน้องเรา รีเจนเลือดกลับมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม โดนไปดิ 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 ไอตัวนี้เก่งครับ วาลาเดียน
Warriors! Shields up, everyone! Back to back!
<coughs> โดน อื้อหือบ้าคลั่งอีกแล้วครับ เคซี่กำลังสอง เปิดโหมดโหดครับ เหมือนโกรธเมียมา จัดให้ครับนี้ โอ้โห โอ้โห ติด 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 <coughs> ลุมจ้วงกันแบบอย่างโหดบ้าคลั่งครับ เมื่อกี้ก็หนีไปที ประหารเลยดีไหม แต่ถ้าประหารเราจะกลายเป็นคนโหดร้ายเกินไปครับ เราจะปล่อยไปก่อน เราจะเลี้ยงไข้ครับ <coughs> ไปที่เมืองเพนน็อก ตังลดเร็วนะครับ เมื่อกี้ยังสามหมื่นสามอยู่เลย นี่เหลือสามหมื่นหนึ่งแล้ว โอ้โห โดนทีเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โห โดนทีละพัน มีทัวร์นาเมนต์ให้เล่นด้วย ขายนักโทษไหมครับ เราได้ทหารเก้าสิบคน โอ้โห หมาตัวละหกพัน อยากจะร้องไห้ รองเท้า อืม แม่ทัพเราต้องเก่งนะครับ โอเค โอ้โห ขายได้หมื่นห้ารวยเลย ไปครับ หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่ง อุ้ย เฮ้ย ดาบรางวัลที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ <coughs> เราต้องชนะให้ได้ มาดิ ง้างเอากะเอาตายเลยเหรอดาบเดียว เมื่อเราโดนครับ มาดิ เราไวกว่าครับ เราได้นะครับ ได้เงินเจ็ดร้อยแล้วก็ได้ดาบมาด้วย <coughs> มาเราชนะยี่สิบหกแล้วนะครับ นำจ่าฝูงครับผม สวยๆ ขอดูดาบที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ ใช้ได้นะ พอได้ พอได้ เอาไว้หลอม เอาไว้หลอม ตามสัญญาครับ เราจะพักที่นี่สักสองคืน ไปเอ้ยทหารคนนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย
Well now, stranger, peace to you.
อ๋อ อ๋อให้ quest เรามา โอเค หลอด stamina เราขึ้นมา เก้าสิบเอ็ด นะครับ ไป ตีดาบต่อ เราจะหลอมจากข้างล่างขึ้นบนไปเรื่อยๆนะครับ หลอมเลยครับ โอเค stamina หมดนะครับ พักก่อน อันนี้ คาราวานของวาลาเดียนครับ เห็นแล้วมันล่อตาล่อใจ หลอมอีก เราพักนานลูกน้องเลือดเราก็จะ regen นะครับ แต่ถ้าเราสู้บ่อยๆ ลูกน้องเราเลือดจะไม่ค่อยเต็ม เวลาสู้ก็จะแพ้ครับ skill ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นเวลสี่สิบนะครับ ยิ่งเลเวลสูงยิ่งดีครับ ยิ่งตีดาบดีๆได้ครับ ขายได้แพงด้วย อันนี้ออเดอร์ที่คนสั่งมาครับ เป็นออเดอร์อ่อนๆ อันนี้ แต่เราจะหลอมสุดยอดดาบก่อนครับ รอเลเวลเราสูงก่อน อ่า ไฟล์ steel นี่หายากนะครับ เราต้องกดล็อกไว้ เผื่อขายไปงานเข้าเลย มาศึก แพงหน่อยเราก็เอามาครับ สงสัยต้องไปซื้อข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไม่ขี่อูฐดี ขี่ม้าดีกว่าเนาะโอ้โห แต่สู้อูฐไม่ได้เลยครับ งั้นขี่อูฐดีกว่า จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน มามอบซะ ขายมีอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้โห ขายม้า อ้าว ผิดกฎหมายนะครับ โดนลงโทษครับ คุณขายม้า ตายครับผม โทษของคุณคือความตาย
Warriors! Hear me! Engage! Everyone! Make a skein!
ไป และอันนี้เราจะลองให้ลูกน้องเราออกหน้าบ้างนะครับ อยากชมฝีมือของพวกเขา อันนี้ทหารเราพักมาเต็มที่นะครับ ทุกคนจะเลือดเต็มร้อยหมด โดน อื้อหือ จออันนี้ ไม่มีแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห โดนไปดิ โอ้โหเลือดท่วมเลือดท่วมอูฐเลือดท่วมอูฐ เราโดนเยอะนะครับแต่อูฐอึดมากครับนี่ถ้าใส่เกราะแล้วอึดกว่านี้ครับ เดี๋ยวต้องไปหาเกราะอูฐให้ใส่ อุ้ยโอ้โห กระจายเลยครับโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โหสุดยอดครับ นี่แหละพักมาแล้วนะครับเนี่ยเลือดยังเหลืองกันเลย โอเค อะไรแป๊บๆ เข้ามาค้าขายในดินแดนเบทเทเนียน พวกเจ้าต้องจ่าย ในราคาที่แพงลิบ โอเค พวกเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่พวกเจ้าไม่มีสินค้าน่าสนใจ ประหาร
Hear me! Warriors! Kill them all!
<coughs>
Warriors! Together form a wedge!
ขายสินค้าไม่มีอะไรน่าสนใจก็ผิดกฎหมายนะครับที่นี่ โทษคือตายสถานเดียว โอ้ยจั่วเต็มๆเลยครับรวมลมเน้นๆ โดนไปหนึ่ง โดน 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 โดนเพื่อนนะวันนี้ อื้อหือวืดหัวไปหน่อยเดียว อื้อหือ มีโยกหลบ อย่าให้มันรอดไปได้ เดี๋ยวมันไปส่งขายเพื่อนมันดี โอ้โห เน้นแล้วนะ นี่เน้นแล้วนะ